สวัสดีครับ ผม Batsmith คลิปนี้ตัดมาจาก live stream ผมนะครับ ผมจะ stream อยู่ทุกวันเวลา 2 ทุ่มนะครับ ถ้าใครว่างก็สามารถเข้าพูดคุยกันได้นะครับ ผมยังไม่ค่อยรู้จังหวะ snap นะของ sera อาจจะเล่นน้อยไปหน่อย แต่คงจะเล่น sera เพิ่มมากขึ้นอะ เพราะว่า deck sera ค่อนข้างจะเก่งมากเลยนะ 2 แล้วก็ 3 ทางนี้ น่าจะ แล้ว 4 ก็ลง mysterio ซ้าย การันตีชนะซ้าย ไป ซันสปอตเขาวะ <laughs> เห็นไหมเนี่ยว่าหมอเนี่ยเป็นใครซันสปอต เอ้า ย้ายได้เฉย ผมอาจจะไม่ย้ายนะแองเจล่า ไม่รู้จะย้ายเดี๋ยววะ เขามีซันสปอร์ตเขาเป็นใครวะ 2 แล้ว 3 ตรงนี้ แล้วก็ 4 ตรงนี้ สุดท้ายเราย้ายแองเจล่ามาเป้งๆเพิ่มจะได้อีก ดีไหม หรือเราจะไปแองเจล่าทางนู้นวะ เอาแองเจล่าไปดูพื้นที่ใหม่ก็ได้นะครับ ไป เอา หนักกว่าเดิมอีกทีนี้ <laughs> อันนี้แหละถูกต้อง โอ้แองเจล่าลูก ตัวกระเปียกเลยนะ ไป โอ้ไม่ลงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่เอานะเพื่อน มันจะเลนตันเอานะ มา เขาน่าจะตัดใจกับทางซ้ายเลยหรือเปล่า จุยลีวะ โห ตัวเริ่มเลยวะ แต่ผมมีไอ้ตีไงล่ะ ลง <laughs> ไอ้หมอนี่ตรงกลางซะด้วย snap ไปเลยปะ อันนี้น่าจะ snap ได้อยู่นะ วิชั่นวะ คิวมองกลางชางฉีกลางใช่ครับผม แต่ผมต้องลงชางฉีก่อนนะแล้วค่อยอันนี้ แล้วก็ไม่ย้ายนะ ขวาก็ลงแค่นี้น่าจะพออยู่มั้งเป็นเท่าไหร่อ่ะ8กับเป็น10อ่ะขวา10แล้วตรงนี้ก็เบิ่มๆเลยไม่ย้ายไม่อะไรทั้งสิ้น ไปลุย มีอะไรอีกหรือเปล่า แมกนิโต้ ลาก่อยสวัสดีคุณพิมพ์ใจครับผมจองคนที่4ครับได้ครับผมเริ่ม สามทุ่มครึ่ง นะ คุณพิมพ์ใจ หายไปเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวผมกินข้าวแป๊บพอดีได้ครับผมได้ครับผม อุ๊ย โดนยิงไหมเนี่ยทางซ้ายอ่ะ ผมอาจจะใช้สกาเลต <laughs> วะสกาเลตวิทเปลี่ยนซ้ายนะ อ้าว ลงหมอนี่ไปมันจะเกะกะพื้นที่ไหม อาจจะลงไปวัดดวงซ้ายเลยแล้วกัน ไป ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิง โอเครอตายหนึ่งหน่วย โอ้โห ไม่เอาไม่เล่นอันเนี้ยไม่เล่น ไม่เล่นอันนี้ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เปลี่ยนขวานะครับ น่าจะเป็นเพย์ที่โอเคสุดละ <laughs> เพราะว่า ผมไม่อยากเล่นอันนี้ ไม่งั้นดีมไดเมนชั่นเราจะลง sera ไม่ได้นะ เปิดตัว2ครั้งเขาวะ ไม่ชอบเราจะตัวใหญ่ไหม
Nope.
บิชอปผมว่าตัวไม่น่าจะใหญ่วะ แต่ก็น่าจะใหญ่ที่สุดใน deck ก็แหละ สวัสดีครับคุณบ้าน11คุณบ้าน11เล่นด้วยใช่ไหม น่าตัวใหญ่ที่สุดใน deck ก็แหละบิชอปผมอะ ผมลองคิวไว้ให้เลยแล้วกันนะครับคนนี้ มาตบผมประจำอยู่แล้วนะ คูล่าวะ ผมอยากได้ sera 2ตัวไหม ตอนนี้น่าจะแย่อยู่นะแต่ว่าแดกกับขวาแน่นอน sera ผมลงได้ ไปขอ sera 2ตัวแล้วกัน สวย โอ้ช้างฉี่ก็ไม่มีแต่มีคิวมงเกอร์นะ ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ ไม่ ผมควรต้องลง โนวาเป็นตัวสุดท้าย ไม่ใช่เดี๋ยวผมต้องลงโนวาก่อนนั่นแหละถูกต้องแล้ว แล้วผมคงต้องลงตัวแรงๆไว้ตรงนี้ ไม่น่าจะไหววะไปดูหนังมาเพิ่งกลับแอนท์แมนใช่ไหม Ant-Man The Quantumania ใช่ไหมล่ะ
Wow.
แล้วผมอยากจะบังคับให้มันลงทางซ้าย เอ้ยทางขวา เอาใหม่ออเดอร์ถูกปะเนี่ย โนวา แล้วก็ พี่แดก แล้วผมอยากให้โนวากับพี่แดกลงขวา น่าจะเล่นแค่นี้นะเพราะว่าเอาโนวาไปด้วย2ตัว จะได้ระเบิดโนวาแบบเบิ่มๆตัวท้ายผมลงตรงนี้ ไปดูสวัสดีครับคุณไลกิ วันนี้มาทันอยู่นะครับ สนุกไหมครับคุณบ้าน11 Ant-Man and the Wasp อ่ะผมยังไม่ได้ไปดูนะ ถ้าหากจะไปดูก็น่าจะ วันจันทร์น่ะ วันจันทร์น่ะผมว่า น่าจะเป็นวันจันทร์น่ะ มือเขามีกี่ใบ5ใบ โหแล้วซ้ายไม่โดนยิงเลย โคตรจะดี พอปะเนี่ย <laughs> พอปะเนี่ยถามจริง พอปะเนี่ย ชีฮัก เลนสกาว มันก็พออยู่นะ โอเค สบายสบายนะสบายสบาย ผมเคยดูสตรีมเมอร์ดังๆที่เขาชอบดู .a อ่ะพวกใช่พวก TITA อะไรพวกเนี้ย ผมแบบผมก็ดูอยู่นะแล้วผมก็ดู .a แล้วผมก็ดูไม่รู้เรื่อง เพราะเคยเล่นแบบนานมากแล้วอ่ะ ผมคงได้ดูหลังวันที่26รอปิดเทอมใช่ไหมฮะ พื้นที่มันรกไปหมดเลยวะ แล้วตรงนี้ก็ลงไม่ได้อะไป ถามว่าเคยแข่งไหมเหรอครับเคยแข่งอยู่ สมัยมันเปิดแรกๆอะ โอ้โหเล่นยังไงวะเนี่ย ถ้าตัวที่แรงที่สุดผมคืออันนี้นะแล้วเดี๋ยวผมลงบิชอป แล้วก็ ต้องลง พื้นที่นี้ไม่ค่อยดีกับผมเลยอะ อาจจะหาสกาเลตวิทมาเปลี่ยนนะ ลงตาม curve ไปแล้วกันนะแล้วรอสกาเลตวิทเปลี่ยนคุณแม่เดชมาแล้วใช่ไหม ยินดีต้อนรับครับผม <laughs> นี่สกาเลตวิทมาจริง turn 4ผมเปลี่ยนไปก่อนทีนึงค่อยคุยกันนะ แต่ turn นี้เราควรต้องลง Zabu เรียลิตี้เปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนเก่ง ของผมก็นั่นแหละครับน่าจะเป็นวัน อะไรนะวันจันทร์ น่าจะนะน่าจะ โอ้โหแม่งโคตรเบาเลย ถ้าไม่มีคิวมองเกอร์น่าจะต้องไปนะ ไม่น่าจะไหว แวะไปกินข้าวอาบน้ำมาใช่ไหมครับผม เมื่อกี้ใครบอกไปดูคุณกะละมังหรือคุณบ้าน11นะน่าจะเป็นคุณกะละมังปะ เตะไปก่อนทีนึงค่อยคุยกันนะ แล้วก็สู้ตรงกลาง 10อะตรงกลาง10ซ้าย9ไม่มีคิวมองเกอร์ ไปแบบล้นๆอย่างเงี้ยแหละ ผมเพิ่งกลับมาตอนต้น stream ใช่ปะ ไม่ใช่ผมเหรอ ไม่อ๋อน่าจะเป็นคุณบ้าน11ใช่ปะ นอนไม่พอดิเพื่อนโอ้เตะแตก นี่ไงคุณกะละมัง แล้วเปลี่ยนเป็นอุโมงค์ควอนตัมนะ <laughs> เพจนี้ที่แบบ โคตรทำร้ายจิตใจจัดเลยอะ <laughs> ทั้งเตะทั้งใบ <laughs> ผมชอบเพจนี้ว่ะ เมื่อกี้ผมลงไปเสร็จปุ๊บผมกด จบเธอใช่ป่ะแล้วผมก็หันไปอ่านแชทเลยกลับมาดูอีกทีเอ้าเมื่อกี้ผมลงช้างฉีไปไม่ใช่เหรออ๋อสกาเลตวิทเปลี่ยนเป็นอุโมงค์ควอนตัม <laughs> ช้างฉีเตะเสร็จแล้วช้างฉีก็หนีไปเอนชานเทสมาสาวต่ออีกต่างหากแม่ง <laughs> แชทว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขากำหมัดครับ <laughs> จบไปเลยแล้วกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ